สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะพูดถึงอีกความเชื่อมโยงระหว่างวิทยาศาสตร์ กับความเชื่อทางศาสนาที่มีมาหลายพันปี ณหนึ่งในสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ซึ่งก็คือเขาไกรลาสภูเขาที่มีรูปทรงสมมาตรสวยงามราวกับถูกแกะสลัก และเป็นหนึ่งในภูเขาที่ยากที่สุดในการปีนขึ้นไป ไม่เพียงเพราะความสูงชันของมัน แต่ยังเป็นเพราะความเชื่อของชาวพื้นเมืองที่ไม่อนุญาตให้ผู้ใดปีนขึ้นไปบนยอดเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เขาไกรลาสตั้งตระหง่านอยู่ในเทือกเขาหิมาลัยของทิเบตด้วยความสูงกว่า หกพันหกร้อยสามสิบแปด เมตร เหนือระดับน้ำทะเล สถานที่แห่งนี้มีความสำคัญทางศาสนาอย่างเหลือล้น เพราะไม่เพียงแค่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น แต่ก็ยังเป็นจุดกำเนิดของแม่น้ำที่สำคัญถึงสี่สาย ได้แก่แม่น้ำสินธุ แม่น้ำสุตเลช แม่น้ำพมบุตร และแม่น้ำกานาลี ซึ่งเป็นต้นน้ำของแม่น้ำคงคา แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาฮินดูในความเชื่อของชาวฮินดู พระศิวะและพระแม่อุมาทรงประทับอยู่บนยอดเขาไกรลาส พระศิวะประทับนั่งขัดสมาธิอยู่บนหนังเสือ มีงูพันอยู่รอบพระศอ และก็ทรงถือตรีศูลอันเป็นอาวุธประจำพระองค์ ความเชื่อนี้ทำให้ชาวฮินดูจำนวนมากเดินทางมาแสวงบุญที่นี่ โดยเฉพาะในช่วงของเทศกาลกุมภเมลา ชาวฮินดูเชื่อว่าเขาไกรลาสเป็นศูนย์กลางของจักรวาลทั้งปวง เป็นแกนกลางที่เชื่อมโยงโลกมนุษย์ โลกสวรรค์ และโลกบาดาล และก็เป็นแหล่งกำเนิดของพลังงานจักรวาล หรือที่เรียกว่าพระศักติ ในคัมภีร์ปุราณะของศาสนาฮินดูก็ได้บรรยายถึงเขาไกรลาสว่ามีแสงสว่างเปล่งประกายเป็นทองคำและเงินสว่างไสวท่ามกลางเมฆและหิมะที่ขาวโพลน และในความเชื่อของพระพุทธศาสนาแบบทิเบต เขาไกรลาสก็คือเขาสุเมรุ ซึ่งก็คือศูนย์กลางของจักรวาล และพระพุทธศาสนาแบบทิเบตก็เชื่อว่าการเดินวนรอบเขาไกรลาสครบหนึ่งรอบก็จะล้างบาปที่สะสมมาในชาติหนึ่ง และหากเดินครบหนึ่งร้อยแปดรอบก็จะสามารถบรรลุนิพพานได้ในชาติปัจจุบัน นอกจากนี้ก็ยังมีความเชื่อว่าผู้ที่เสียชีวิตระหว่างการแสวงบุญที่เขาไกรลาสก็จะได้ขึ้นสวรรค์ในทันที และการกระทำบาปใดๆในบริเวณของเขาไกรลาสก็จะส่งผลให้ได้รับกรรมที่หนักกว่าปกติถึงหนึ่งร้อยเท่า ความเชื่อเหล่านี้ทำให้ชาวพุทธในทิเบตและเนปาลก็เดินทางขึ้นไปปฏิบัติธรรมบริเวณเขาไกรลาสโดยเฉพาะในช่วงของวันเพ็ญเดือนหกซึ่งเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน และชาวพุทธก็เชื่อว่าในวันดังกล่าว พลังศักดิ์สิทธิ์ก็จะเข้มข้นมากเป็นพิเศษแต่ในมุมมองทางวิทยาศาสตร์ การเกิดขึ้นของเทือกเขาหิมาลัยและเขาไกรลาสก็มีคำอธิบายที่น่าทึ่งไม่แพ้กัน และอาจจะเป็นเหตุผลที่ช่วยให้เราเข้าใจว่าทำไมสถานที่แห่งนี้ถึงได้มีความสำคัญทางจิตวิญญาณมากมายขนาดนี้ หลายท่านอาจจะไม่เคยทราบเลยนะครับว่าเมื่อหลายล้านปีก่อนหน้านี้อินเดียไม่ได้อยู่ที่ที่มันอยู่ณเวลานี้และก่อนหน้านี้เคยอยู่รวมเป็นทวีปเดียวกันกับออสเตรเลียแต่แผ่นเปลือกโลกอินเดียก็ได้แยกตัวออกมาและเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่ถือว่าเร็วมากสำหรับการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกซึ่งก็คือประมาณ สิบห้า เซนติเมตรต่อปีและก็ได้ชนกับแผ่นเปลือกโลกยูเรเซียและก่อให้เกิดแรงบีบอัดอันมหาศาลที่ทำให้เกิดการยุบตัวของพื้นดินและกลายเป็นเทือกเขาหิมาลัยในที่สุดแรงบีบอัดนี้ได้ทำให้เกิดการยกตัวของเปลือกโลกขึ้นเป็นเทือกเขาหิมาลัยที่ทอดตัวยาวกว่า สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรครอบคลุมพื้นที่ในประเทศจีนอินเดียเนปาลปากีสถานและภูฏานซึ่งรวมไปถึงเขาไกรลาสที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันการชนกันของแผ่นเปลือกโลกนี้ก็ยังทำให้เกิดที่ราบสูงทิเบตซึ่งเป็นที่ราบสูงที่ใหญ่และสูงที่สุดในโลกรวมถึงยังทำให้เกิดแรงบีบอัดสะสมใต้ผิวโลกซึ่งเป็นสาเหตุของแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงหลายครั้งในภูมิภาคนี้และที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นนะครับก็คือกระบวนการนี้ก็ยังคงดำเนินอยู่จนถึงทุกวันนี้โดยที่แผ่นเปลือกโลกอินเดียก็ยังคงเคลื่อนที่เข้าหาแผ่นเปลือกโลกยูเรเซียโดยอัตราประมาณ ห้า เซนติเมตรต่อปีและทำให้เทือกเขาหิมาลัยรวมถึงเขาไกรลาสก็ยังคงสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างช้าๆนักวิทยาศาสตร์ประมาณการว่าเทือกเขาหิมาลัยสูงขึ้นประมาณ ห้าถึงสิบ มิลลิเมตรต่อปีและนักธรณีวิทยาพบว่าหินบางส่วนที่พบบนเขาเอเวอเรสต์เคยเป็นพื้นที่ของทะเลมาก่อนซึ่งเป็นหลักฐานที่แสดงเห็นถึงการยกตัวอย่างมหาศาลของเปลือกโลกในบริเวณนี้เราอาจจะตั้งคำถามว่ามีความเชื่อมโยงระหว่างปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์ซึ่งก็คือการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกและแรงบีบอัดอย่างมหาศาลกับความศักดิ์สิทธิ์ที่คนโบราณยกย่องให้กับเขาไกรลาสและอีกหลายสถานที่สำคัญที่อยู่โดยรอบของเทือกเขาหิมาลัยหรือไม่ทำไมเขาไกรลาสและพื้นที่โดยรอบจึงกลายเป็นศูนย์กลางทางศาสนาสำหรับหลายศาสนามีความเป็นไปได้หรือไม่ที่บรรพบุรุษของพวกเราอาจจะรับรู้ถึงอะไรบางอย่างจากปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์ก็เลยเชื่อมโยงกับความศักดิ์สิทธิ์การเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกที่ยังดำเนินอยู่ก็ทำให้เกิดแรงบีบอัดและพลังงานมหาศาลสะสมอยู่ใต้พื้นดินซึ่งบางครั้งก็ปล่อยออกมาในรูปแบบของแผ่นดินไหวแล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์บางท่านที่ได้ตั้งข้อสังเกตว่าบริเวณที่มีกิจกรรมทางธรณีวิทยาสูงอย่างเช่นรอยเลื่อนหรือจุดที่แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่มักจะมีสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่ผิดปกติและเราก็จะสามารถสงสัยได้ไหมครับว่าปรากฏการณ์นี้อาจจะส่งผลกระทบต่อระบบประสาทและการรับรู้ของมนุษย์เพราะมีการศึกษาที่พบว่าสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่แปรปรวนสามารถส่งผลต่อการทำงานของสมองโดยเฉพาะในส่วนของต่อมพีเนียลและสมองส่วน temporal lobe ซึ่งเกี่ยวข้องกับการรับรู้เชิงจิตวิญญาณและประสบการณ์ทางศาสนา บางทีบรรพบุรุษของพวกเราก็อาจจะรับรู้ถึงอะไรบางอย่างก่อนที่วิทยาศาสตร์จะสามารถอธิบายได้ และเชื่อมโยงความรู้สึกนั้นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนา พวกเขาอาจจะสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างที่แผ่ออกมาจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์นี้ และก็เลยเล่าขานเป็นเรื่องราวของเทพเจ้า และอำนาจเหนือธรรมชาติ นอกจากนี้งานวิจัยทางโบราณคดีก็พบว่าศาสนสถานโบราณหลายแห่งก็ถูกสร้างในพื้นที่ที่มีลักษณะทางธรณีวิทยาที่น่าสนใจหรือพิเศษ ซึ่งรวมไปถึงรอยเลื่อนหรือพื้นที่ที่มีกิจกรรมทางธรณีวิทยา การค้นพบเหล่านี้ชวนให้เราย้อนกลับมามองความเชื่อโบราณด้วยมุมมองใหม่ บางทีความเชื่อเรื่องของเขาไกรลาสและภูเขาศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ อาจจะไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเล่าหรือความงมงาย แต่อาจจะเป็นการตีความปรากฏการณ์ธรรมชาติที่มนุษย์ในอดีตสัมผัสได้ แต่ยังไม่มีภาษาวิทยาศาสตร์มาอธิบาย หากเรามองเรื่องนี้ด้วยความเป็นกลาง เราไม่อาจที่จะปฏิเสธได้ว่าเขาไกรลาสและเทือกเขาหิมาลัย เป็นสถานที่ที่มีความพิเศษทั้งในแง่ของวิทยาศาสตร์และความเชื่อ ความเชื่อมโยงระหว่างการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกกับความศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนรู้สึกได้อาจจะเป็นประตูสู่การทำความเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างวิทยาศาสตร์และศาสนาในมิติใหม่ บางทีความเชื่อของบรรพบุรุษของพวกเราก็อาจจะไม่ได้ขัดแย้งกับวิทยาศาสตร์เสมอไป แต่อาจจะเป็นวิธีในการอธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติที่พวกเขาสัมผัสได้ แต่ยังไม่มีเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ในการพิสูจน์ และอาจจะเป็นไปได้ว่าการเคลื่อนไหวของแผ่นเปลือกโลกที่ยังคงดำเนินอยู่ใต้เขาไกรลาสไม่เพียงแต่จะทำให้ภูเขานี้สูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ยังคงมีอะไรบางอย่างที่กระตุ้นความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ในตัวของเราทุกคนด้วย และเมื่อผู้แสวงบุญเดินวนรอบเขาไกรลาสพวกเขาไม่เพียงแต่จะปฏิบัติตามความเชื่อทางศาสนา แต่อาจจะกำลังสัมผัสกับอะไรบางอย่างทางธรณีวิทยาที่มีอิทธิพลต่อร่างกายและจิตใจของพวกเขาโดยที่ไม่รู้ตัว และในท้ายที่สุดความมหัศจรรย์ของโลกนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องแยกขาดระหว่างวิทยาศาสตร์และความเชื่อ เพราะการค้นพบทางวิทยาศาสตร์อาจจะช่วยเปิดเผยความลึกลับเบื้องหลังความเชื่อที่มีมาแต่โบราณ และในขณะเดียวกันความเชื่อเหล่านั้นอาจจะชี้นำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถมองหาคำอธิบายในสิ่งที่ยังไม่เข้าใจ เขาไกรลาสก็ยังคงเป็นภูเขาที่ไม่มีมนุษย์คนใดที่สามารถปีนขึ้นไปถึงยอดได้อย่างเป็นทางการ